เฮ้ยน้ำส้มมันหนักไม่ต้องเอาไปหรอก
เสียงน้องใช่ไหม
เกือบละ
เฮ้ย เฮ้ยเรารู้ได้ยังไงอ่ะ
ฮะ
รู้ได้ไง รู้ได้ไงว่ามีน้ำส้ม
นี่มีน้ำเต้าหู้ที่ทำเองด้วย
ร่อนเองกับมือ
น่ากินไหมน่ากินไหมทานอะไร
ถ่ายรูปหน่อย เดี๋ยวนะ
อดกินน้ำส้มเลย
เมื่อกี้เดี๋ยวเขาแย่งสิบน้ำส้มกันอยู่ <laughs> แต่ Aof มาช้ากว่านี้หน่อยนึงน้ำส้มมันตกเป็นของพี่เอก
ช่างมันเถอะ
นาเดฝากมาน้ำส้มครับ
ต้องค้าง ถ้ามันถ่าย Aof ระเบิดตลอดเลย
ต้องขอก่อนมาหมดหนัก
ต้องไหว้ของ
ตาย
ของเขาแรงเครื่องฉันค้างเลย ดูดิไม่ไปไหนเลยทีนี้
อีกครั้งมีคน
ของนาเดชน์ก่อน
พี่เอกน้องกอดไว้เลยด้วย
ของเรา เราขอนาเดชแล้ว
พี่ปาสงสารหนู
จะยกซดเหรอ
น้องไม่ได้ กล้องหนูแค่ค้างนิดหน่อยเอง
พี่เอกน้องมอง
ให้หมดนะทีเดียวไม่เอาแล้ว
แบ่งกันกินไม่หมดหรอก
ไม่เอาแล้ว
ถ้าไม่ได้กินก่อน
กินเลย
ไม่เอาแล้ว
แบ่งกัน กินเยอะเนี่ย
กินไปก่อนเลย
ไม่เอา
ใส่แก้วมาแล้วหาใส่แก้วแล้วแน่
อ๋อป้าใส่แก้วไว้แล้วในขวดให้พี่ รังแกศิลปินเนาะ
คือมันมันแก้อยู่
น้ำเปล่าก็ได้
ออกมาแล้ว
น่ารัก
ยังร้องเพลงนี้อีก
ซื้อซื้อตอนซื้อ
แข่งกันกิน
คือนี้ให้ Aof
ครับ
แล้วเนี่ย
ก็แบ่งกันกิน
อ๋ออันนี้เอา Aof เอาไปนะ
ไม่เรา Aof Aof รู้เรื่องน้ำส้มได้ไงอ่ะ
ไปเอาเอานี้ไปเอานี้ไปของมัน
แอร์ถ่ายด้วยน้องถ่ายไม่ได้
ของหลายๆแก้วเทไว้เทไว้
เกรงใจมากอ๋อไปซื้อ
พอละพอละพอละ
พอแล้ว
เอา พอแล้วพอแล้วพอแล้วขอบคุณครับพอแล้วพอแล้วพอแล้วขอบคุณครับ
คำบอกไม่เหลือให้ผมเลย
อ้าวปากพี่
สวัสดีค่ะพี่โจ
แฟนผมแฟนผม
บ้า
ระวังนะ
ดารา ดาราป้าเขาอ่ะ
เอาละค่ะ
บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับไปแล้วครับพี่
ครับผม เดี๋ยวพี่โทรบอกพี่ Aof ก่อน
ฮะ
พี่ Aof เรือรถให้ Aof เรือรถ รถรถ
พี่ลินค่ะ
เอาเข้าไปได้สิ
มันแค่กี่โมงอะคะอ๋อพี่ลินฝาก
เจ็บมาหน่อย Aof มันกลางถนน
เฮ้ยฝนตก เขาข้างในร่มไหม
เออไม่มีของ
พรุ่งนี้เหรอ ที่ไหนอะ
ไปอยุธยาครับ
ฮะ
ลงถุงเท่าไหร่อาจารย์นรงค์
ร้อยเจ็ดสิบห้า
พรุ่งนี้เดี๋ยวคือตลาดพรุ่งนี้เหรอ
ใช่
ไปด้วยหยุด สี
ชอบเต๋าอ่ะ
ผมก็ชอบครับ
บอกเต๋าที่ไหนแต่ว่า เต๋าขาด้วย
แปดแบบน่ารักเลย รอหมดเลยอ่ะ
เต๋าพวกเต๋ากัญชาทำไมอ่ะ
ทุกคนเลยอ่ะ
น้องน่ารัก มีน้องมีน้องมี
สวัสดีครับมี
สวัสดีค่ะพี่ Aof โทษที่รองเท้า
แล้วไม่เป็นไรฮะ
พรุ่งนี้อะไรนะ
เปรี้ยวเที่ยวตลาดครับผม เอ่อขึ้นรถที่ไหนไม่รู้อะเขาบอกว่าอินดี้ บริษัทอินดี้
อะไรอินดี้นะ
ขึ้นรถตู้ประมาณเจ็ดโมง
แล้วยังไงต่อ
แล้วก็ไปที่อยุธยา
ไปที่ไหนก่อน
ไปถ่ายเทป
ตลาดอยุธยาปะ
ที่จีนมั้ง เทปหนึ่งก่อนแล้วออฟตอนรอตอนบ่าย แล้วก็กลับตอนกลางคืน
ไปด้วย กับครูปะคะ
วันพฤหัสครับ ที่ไหนนะ
ก็หัดไป
ชลบุรี
เออ
มาขึ้น
รถตู้
เดี๋ยวก่อนผมตอนนี้มันงานแค่
บอกไว้ให้หมดนะไม่ยอมนะ
ตอนนี้ยังไม่มีเดี๋ยวผมแจ้งทีทางเฟซบุ๊กแล้วกัน
ก็มันพอบอกแก
เดี๋ยวเพื่อหัดไปชน
อะไรนะ
วันพฤหัสมาขึ้นรถที่นี่ใช่ปะ
แก
แล้ววันพุธขึ้นรถที่นี่พรุ่งนี้
เออไม่
อินดี้อะอินดี้อะไร
อินดี้อ่ะอะไรไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันอินดี้อะไรไม่รู้
เพราะว่าพี่เขายังไม่รู้เดี๋ยวพี่เขาแจ้งมาอีกที
ไปกับจีนเหรอ
ครับ
งั้นไปกินคนเลย
เออน้องว่าเอา
ไปบอกกันนะ
แล้วเดี๋ยวเดินออกมา
บอกแล้วว่า
วนเบอร์ อยากได้รูปเลยไม่มีใครส่งรูปเลย
เวิร์นนะเวิร์น
อะไรรูปไหนเหรอ
ส่งตอนนี้เลย
เกี่ยวไปว่าอะไร
เยอะอะ
หลาย
พวกพี่พี่
เห็นบีบีแล้ว
บอกว่าคิดถึง ตอนนี้ตายที่สามคน ก็ถึงบอกให้เซ็นเซอร์ตัวเองก่อนเดี๋ยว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 ไปไลฟ์ก็อายนะเฮ้ยเฮ้ยพี่ไม่ได้ตั้งใจนะมันบังเอิญถ่ายได้อ่ะ
ก็เสร็จเร็วครับผม
ออฟเราล่มไหม
ผมไม่เป็นไรครับ
กำลังอึ้งอยู่คนอยู่ตรงนั้นแหละ เฮ้ยพี่อายนะเว้ย พี่ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
ถึงว่ามันแค่ประมาณไม่ ไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำ
ไม่ถึงสามนาที แก ของกีบ้าง อ๋อ เฟซบุ๊กเออ โอเคนะดูโอเคแล้วออฟอย่าด่าพี่นะ ดูหน้า
ซื้อมาไง
มากับปุ้ยค่ะ
ไม่ถ่ายออฟจะได้
อ๋อ
เมื่อกี้เห็น
รู้ว่าแบบ อีกนิดนึง
ใช่ใช่ใช่
เอกบอกว่าน้อง
นะ
เออ
ผมไม่รู้มัน
แต่ว่าไอตอนยืดตัวโอเค
เฮ้ยบายชิวๆมาก
นี่ยังไม่เลิกใช่ไหม
อายอ่ะดูรูปตัวเองอ่ะ
ฉันก็อายอ่ะ
เฮ้ย
ฉันถ่ายฉันก็อายอ่ะ
แล้วจะอยากได้
ออฟดูคลิปเปล่า
เออมีเป็นคลิปด้วยนะพอเคลื่อนไหว
หน้าหน้ามานิ่งๆเลยอ่ะออฟดูคลิปเปล่า
เอาไงอ่ะ เอาแบบ
ออฟดูอ่ะ พี่มี
เอาไม่ไม่เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาให้ดู
ไม่ใช่พี่ ออฟแอดรับแอด
คลิปอ่ะ เฟซบุ๊กของพี่ที่เขาถ่าย
อ๋อใช่ที่พี่ส่งนะอ๋อครับ
ชื่ออะไรนะ
คลิปอลิสา
กิฟอะ กิฟอลิสา
เดี๋ยวเขาส่งตอนหลังให้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาให้ดูไฟล์เต็มๆเอาให้เต็มตา
จริงๆออฟดูตอนนี้เลยก็ได้นะ
จัดไป
อันนี้แรง
ดีครับ
ดีจะได้อยู่
เป็นน้ำจิ้ม
ฮะ
นานๆ
ก่อนก็ได้
เอาให้ดูไป
จริงๆเอาเรื่องเนี่ย
เอาดิ
ตายแล้วผู้ชายคนนี้นี่
ว่างว่าง นี่เธออย่าดูคนอื่นนะเธอดูแต่ตัวเองนะ
คนละเรื่องกับพี่นัทดูเลย
อีกนิดนึงครับ
เอ้ยคนละเรื่องกับพี่นัทเลย
เอ้ยแต่แบบโอเคแล้วอ่ะ
อีกนิดนึง
เลิศแล้วอีกนิดเดียว ขอให้เห็นแท็กชัดๆนะ อ๋อวันนั้นพูดอยู่นี่อยากเซ็กซี่อะได้แล้วล่ะได้แล้ว เอาหนาพี่ไม่ส่งออกไหนหรอกดูกันเองจริงๆ เริ่มเครียดแล้ว
แต่มันโอ้นะ
ไม่
เฮ้ยได้แล้วเนี่ย
เฮ้ยไม่ผมเฉยๆ
จะจะขึ้นปกเมนเทลได้แล้ว นิดนึง
นิดนึง
อืม
กินอีกนิดนึง
เอาเฮ้ยไม่ใช่เอาให้ปกมันชัดอีกนิดนึง
ก็ก่อนออกมาก็
เลิศมากเลยอ่ะ
อะไรนะ
ถ่ายรูปตัวเองหน่อยดิ
อ้าว
เอาบีบีอ่ะถ่ายรูปตัวเองอ่ะ
นิดนึง
ถ่ายรูปตัวเองหน่อยบีบีอ่ะเออเดี๋ยวพี่จะได้เอาของให้พี่เขา
ไม่ใช่
ไหวไหม
มืด อ่า ไม่เห็นมือ ไม่เห็นมือ โอเค
พรุ่งนี้ไปอยุธยาด้วยนะ
ครับผม
พรุ่งนี้น้องไม่งานที่อยุธยานะ
อุ้ยดีใจฉันลางานได้ถูกวันจริงๆ
น้องไม่งานที่อยุธยา
ไม่รู้น้องไม่บอกไม่รู้
Aof
ไม่รู้
Aof
น้องก็ยังไม่รู้
Aof บอกงานพรุ่งนี้ใหม่หน่อย
ไปยังไงอะ เดี๋ยวเราเอารถไป
นี้ เรื่องเที่ยวตลาดนะครับ ก็มีงานแทรก Aof ไปที่อยุธยาครับ ก็ยังไม่ทราบว่าไปที่ไหน แล้วก็ขึ้นรถก็ยังไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนเขาบอกมาว่าชื่ออินดี้เดี๋ยวผมได้ข่าวแล้วเดี๋ยวจะเฟซบุ๊กไปครับ
<laughs> วันนี้มาเป็นเกสทำอะไรมั่งอ่ะ
พี่โดเรมอนครับ
<laughs>
วันนี้อ๋อเป็นพิธีกร
อ้าว
พิธีกรแทน
แทนใคร
แทนหนุ่มๆกายทอล์กเขา
คือจัดคู่กับพี่โจ
ใช่ครับ แล้วก็ เอ่อแขกรับเชิญเป็น
แคท แคทเอาเหรอพี่ก็นึกว่าแบบเขาลงผิด เป็นไงอ่ะพิธีกร
เหมือนเดิม
ฟิว
ตายผมแหละ
พี่โจพูดอยู่
ไม่งั้นไม่ใช่ผมอ่ะ
เอาเหรอ
ฮาอื้อหือ
กายทอล์กเหรอ
อ่าฮะ
ตอนแรกก็สงสัยว่าเป็นรับเชิญ
อ๋อไม่ ไปแล้วครับ
บ๊ายบายครับ
ขอบคุณครับผม
บ๊ายบาย เดี๋ยวพี่จะหาวิธีส่งให้
เอ้า ทำไมหน้าเป็นอย่างนั้นอ่ะ
อยู่มาแล้วเนาะ
ทำไมหน้า
ทันไหมล่ะน่ะทันกันไหมล่ะ <laughs>
อีกทีอีกที อีกที อีกที
ทันทัน
อะไรนะ
เขากระโดด
โอ้กระโดดได้นักหนาน้องเอ้ย เขาบอกทันแต่ด้วย
พอเถอะ
ได้